วันนี้ก็ น้องแฝดเนี่ยก็ไปน้ำ ออกนอกบ้านไปบ่มีเน็ตเน็ตบ่มี จ้ะ อืมป้าป๋าป้าป๋าไปแล้วลูกเมื่อกี้นี่ ป้าป๋าไปอยุธยา อืม อย่าทำนะอย่าทำกันนะลูกนะ อย่าทำกันนะ อืม แอนสร้างข้าวต้มให้บ่เนาะ
เอ้าเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นอันนี้อยู่เด้ล่ะ
โอ้ย เริ่มปวดแล้ว
ฮะ
เริ่มปวดแล้ว
เจ้าต้องกินยาพารา
มาเลยแอน อืมโอ้มันจดหมายด้วย
ฮะ
จดหมาย ของของ ไม่ได้หรอก ฮะ เอาของยาย เอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยของยายฟันยาย อืมไปถอนฟันมาพี่น้องเบิ่งหัก หักแถวคนมาอย่างมาโกดมาเดียอะไร หรือหมอให้น้องแอนเบิ้งมาหันมาใจน้องแอนเบิ้ง ถอนฟันมาค่ะพี่น้อง อ๋อกล่องวัสดุ เอ่อ อ๋อย่าติ๋ม <laughs> คุณย่าติ๋มถึงแล้วนะคะ ย่าติ๋มส่งของมาให้ตัวเล็ก อ่าขอบคุณ เมื่อไรสั่งอะไรนะ มาให้อ่ะ เออใครทำเออเออสองตัวสองตัวเออสองตัวสองตัว ยายแกะดูก่อนไปไป เออ โอ้ไปโน่นไปโน่นให้ยายหันกล้องมาทางโน้นดีกว่า เนี่ยแตก เออ ทำมืออื่น สมมติว่าข่อยไปหัวหรือไปยังเห็นไหมที่ เวลาหัวล้มเข้าปากที่เสียว เจ็บเจ็บแล้วรู้สึกเริ่มปวดแล้ว หมอยาอักเสบกับยา แก้ปวดมาให้อยู่ โอ้นวด <laughs> ตานวดให้ นวด
เรียกตา
ตาปวดแอวไข้บ่เนี่ย กินยา
หนึ่งอย่างนอนหลับหัว
กินยากินอะไรอยากนอน เมื่อเช้าก็พาไปฉีดยาวัดก็โรคอีก ไม่ต้องมาแม่จะทำให้ไม่ต้องขึ้นมาเลยค่ะไม่ต้องขึ้นมา ยายทำให้เนี่ย คนอีหยังมาหยัง มาหยัง ก็ขึ้นออก ก็ขึ้นออก อืม
มัมมัม
อืม
ตา
อืม อืม อืมเพชรจ๋า